สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้สิพามากิน แนวแซ่บซุปหน่อไม้ครับนี่พริกเผา ท็อปปิ้งเลยได้มักเผ็ด หวานตุ้มหมูครับนี่ ปลูกหน้าบ้านมันก็เป็น ใบซองฝาก นี่ มะระขี้นก ไผ่เลิศทั้งเมฆ ไหลบัวแดงครับ แซ่บแซ่บ พี่น้องแซ่บแซ่บครับ โอไล คุ้ย นี่ ท็อปปิ้งเผ็ด พริก คุ้ยครับ อืม อืม หวานจมูก อืม อร่อย อืม ต้องฝาก อืม อืม ตัวนี้บ่มีแล้ว อืมอืม อืม ไหลบัวแดง หวานหวาน อืม สุดยอดพี่น้อง อืม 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 บอกทีก่อน บ่เผ็ดบ่แซ่บ กับหมู อืม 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 เสียงดัง พี่น้อง อืม แซ่บๆครับ ช่วงนี้ช่วง บนแรงบนไง อืม อืม เอาไปสองฝาน อืม ต้องมีสองคน อืม <coughs> คือกันเนี่ยพี่น้องอืม โอ้ย อืม อืม ลองแบบใหม่ครับ ซุปหน่อไม้ ยัดหวานตุหมู อืม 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 นะครับ มันแซ่บ มันจมูก ปลูกหน้าบ้านมันก็เกิด คือกันครับซุปหน่อไม้ มันแกงหน่อไม้ เพื่อนใบตองฝาด นี่แหละแซ่บๆครับ ขอบคุณพี่น้องที่คอยกดไลค์กดแชร์ครับคอยติดตามท้าวข่อล่อช่อง SastarChannel ครับ วิธีทำกับไปเบิ่งคลิปหลังๆครับ นะครับว่ามีหยังแหน่นะครับคลิปนี้ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ มื้อนี้ซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง ขาวๆบนหิมะได้เลยผงนัว นี่ หน่อไม้ครับ ใส่ลงไปแล้ว ผักลงไปแล้วผักกับผักรวมครับ พริกป่น ใส่ตามใจชอบ ข้าวคั่วครับ นี่ ข้าวคั่ว หอม บางคนก็ใส่งา น้ำปลาหน่อยนึงครับ เพราะว่าตอนเขาเฮ็ดอัน เขาออมหน่อไม้อย่างบานที่นี่ก็ยั่วครับยั่วยั่วนี่ ยั่วค่อยๆ หอมแล้ว ซุปหน่อไม้ครับ อืม อืม ใส่ละ ยั่วยั่วอ่ะ มันเข้ากันก็ซีม ซีมแล้ว เท ใส่จานขูดโคก จึงนัวนี่ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้แซ่บๆครับ